เศรษฐายกหูหาวราวุธให้ช่วยคนไร้บ้านนอนป้ายรถเมล์ย่านบางกะปิ ประชาชนวอนหน่วยงานเข้ามาดูแลคนไร้บ้านนอนป้ายรถเมล์หน้าห้างดังย่านบางกะปิหวั่นกลัวเกิดอันตรายขณะเศรษฐายกหูหาวราวุธเข้าช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ลงไปพบมีทั้งคนไร้บ้านและผู้สูงอายุที่มีปัญหาครอบครัวไม่ประสงค์รับความช่วยเหลือจากกรณีมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งโพสต์คลิปวิดีโอบริเวณป้ายรถเมล์หน้าห้างดังย่านบางกะปิที่มีภาพของคนไร้บ้านนอนบริเวณที่นั่งรอรถเมล์ทุกที่นั่งทำให้ผู้ใช้บริการรถสาธารณะไม่มีที่นั่งรอรถจนมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากและมียอดคนเข้าชมถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านครั้งผู้สื่อข่าวได้พูดคุยกับนางสาวหนิงอายุ สามสิบห้า ปีเจ้าของคลิปเผยว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกสิบเจ็ด ช่วงเวลา ศูนย์นาฬิกาตอนนั้นตัวเองกำลังจะกลับบ้านกับเพื่อนจึงมายื่นรอเรียกแท็กซี่บริเวณดังกล่าวจนพบว่ามีคนไร้บ้านนอนที่บริเวณที่นั่งรอทเมนทุกที่นั่งจึงทำให้รู้สึกตกใจและยกมือถือมาอัดคลิปวิดีโอไว้เพราะโดยปกติแล้วเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาที่ตัวเองเลิกงานแล้วมารอรถเมล์ตรงจุดนี้มักจะพบคนไร้บ้านอยู่แล้วแต่ไม่มากเท่าวันดังกล่าวส่วนตัวไม่รู้ว่าทุกคนคือคนไร้บ้านทั้งหมดหรือไม่แต่รู้สึกกลัวและไม่กล้ายืนรอรถโดยสารบริเวณป้ายรถเมล์ดังกล่าวรวมถึงชาวเน็ตหลายๆคนที่มาคอมเมนต์ใต้คลิปมีความคิดเห็นตรงกันว่าเจอคนไร้บ้านมาอาศัยนอนตามป้ายรถเมล์ดังกล่าวบ่อยและรู้สึกกลัวจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหากสามารถทำให้คนไร้บ้านมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ก็อยากให้เข้ามาช่วยคนไร้บ้านบริเวณป้ายรถเมล์ดังกล่าวด้วยผู้สื่อข่าวสำนักข่าววันนิวลงพื้นที่มายังป้ายรถเมล์บริเวณหน้าห้างดังย่านบางกะปิกรุงเทพซึ่งไม่พบคนไร้บ้านอยู่บริเวณนี้แต่พบว่ามีประชาชนที่มานั่งรถเมล์เป็นจำนวนมากจึงได้พูดคุยกับหญิงอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีประชาชนที่ใช้บริการรถเมล์เป็นประจำเผยว่าตัวเองใช้รถเมล์ตรงจุดนี้มากกว่า สามสิบ ปีมักจะพบเห็นคนไร้บ้านมาอยู่ที่บ้านรถเมล์ดังกล่าวเป็นประจำโดยจะเริ่มมากันในช่วง ยี่สิบสอง นาฬิกาหรือช่วงห้างปิดเป็นประจำและมักจะหายไปช่วงเช้าตรู่ของทุกวันและมักจะเห็นหน้าเดิมๆคือผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายหนึ่งคนแต่ทุกวันคนไร้บ้านจะไม่ได้มานอนที่จุดดังกล่าวมากเท่าที่มีการเผยแพร่ภาพออกไปส่วนตัวคิดว่าประชาชนที่ใช้รถเมล์จะไม่ได้รับผลกระทบเพราะเวลาคนที่ไร้บ้านมาอาศัยนั้นเป็นช่วงที่รถเมล์หมดและมีคนมารอเป็นจำนวนน้อยแต่ส่วนก็รู้สึกกลัวเกิดเหตุถูกทำร้ายเพราะไม่รู้ว่าคนไร้บ้านนั้นจะมีอาการทางจิตหรือไม่เพราะเคยเห็นคนไร้บ้านที่เป็นผู้หญิงเดินตะโกนโวยวายอยู่บริเวณนี้แต่ยังไม่พบว่าไปทำร้ายประชาชนหรือผู้ใช้บริการรถเมล์จึงอยากให้หน่วยงานที่สามารถช่วยเหลือคนไร้บ้านเหล่านี้เข้ามาดูแล ด้านนายวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพัมเปิดเผยถึงกรณีดังกล่าวว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้โทรศัพท์มาสอบถามถึงประเด็นดังกล่าวและให้รีบดำเนินการให้ความช่วยเหลือพัมโดยศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนหรือสอนส ไม่ได้นิ่งนอนใจส่งทีมหน่วยปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วสอนส รวมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตบางกะปิและเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ลาดพร้าวลงพื้นที่บริเวณป้ายรถเมล์หน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านบางกะปิกรุงเทพพบกลุ่มคนไร้บ้านในที่สาธารณะจำนวนห้าคนเป็นชายสามคนหญิงสองคนซึ่งมีผู้สูงอายุรวมอยู่ด้วยสองคน นายวราวุธกล่าวว่าเจ้าหน้าที่สอนส ได้พยายามพูดคุยกับกลุ่มคนไร้บ้านแต่ทั้งหมดประสงค์ไม่เข้ารับความช่วยเหลือคุ้มครองเนื่องจากมีอาชีพรับจ้างทั่วไปในบริเวณดังกล่าวแต่เพราะรายได้ไม่เพียงพอจึงทำให้ต้องมาอาศัยป้ายรถเมล์เป็นที่หลับนอนและบางรายเพิ่งพ้นโทษไม่รู้ว่าจะขอรับความช่วยเหลือได้อย่างไรในขณะที่ผู้สูงอายุมีปัญหาครอบครัวลูกหลานไม่สามารถดูแลได้ทั้งนี้นายวราวุธกล่าวว่าเจ้าหน้าที่สอนส ได้ย้ำกับกลุ่มคนไร้บ้านว่าหากประสบปัญหาและต้องการความช่วยเหลือขอให้โทรมาแจ้งที่ศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนหรือสอนส กระทรวงพมผ่านสายด่วนพมหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยไม่มีค่าใช้จ่ายและหลังจากนี้เจ้าหน้าที่สอนส ร่วมกับสำนักงานเขตบางกะปิและสน.ลาดพร้าวจะลงพื้นที่จัดระเบียบคนขอทานและคนไร้ที่พึ่งอย่างต่อเนื่องเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน